สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถ่ายคลิป อ่าสวนอินทผลัมนะครับ สวนอินทผลัม อ่า อ่าภาคทางนี้เราปลูกลนอ่า เราสูบเอาน้ำเข้ามานะครับ เราสูบเอาน้ำเข้ามาขังไว้ นะครับทำให้ต้นไม้ชุ่มชุ่มฉ่ำขึ้นนะครับ ชุ่มฉ่ำขึ้น ต้นกล้วยต้นมะพร้าว ก็ก็จะดีนะครับ ถั่วดินก็ดีนะครับ ถั่วดินก็ดีเราก็ เอา เอา เราก็ มาปลูก มาปลูก ต้น ถั่วดิน ปลูกอินทผลัมตอนนี้อินทผลัมเริ่มจะ เริ่มจะออกมักออกผลออก ออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกแล้ว แต่เป็นดอกตัวผู้นะครับ ตัวเมียยังไม่ออก นะครับ ตัวเมียยังไม่ออกต้องเก็บ ดอกตัวผู้เอาไว้ เอาไว้ ผสมพันธุ์นะครับ เอาไว้ผสมพันธุ์ นะครับ นี่ เข้ามาดูสวนอินทผลัมสวนอินทผลัมก็ มันก็ตายไปเยอะนะครับ ตายไปเยอะ ถามว่าทำไมตายไปเยอะ ก็เพราะว่ามันมีมันมีหนอน มันมีหนอน มันมีหนอนอ่าเขาเรียกว่าหนอนหนอน หนอนมะพร้าวนั่นแหละ หนอนมะพร้าวเนี่ย มันจะเข้ามากัดกินนะครับ มันจะเข้ามากัดกินต้น หนอนจะเข้ามาชัยกินนะครับ มาชัยกิน นะครับ นี่ก็ต้นตัวผู้นะครับ ต้นนี้ แต่ต้นนี้ต้นตัวเมียยังไม่ออกดอก ยังไม่ออกดอก นี่แหละครับ นี่คือนี่คือ อ่าสวนอ่านี่คือร่องในร่องนี่ เราจะปลูกอ่า เราจะปลูกถั่วดินไว้นะครับ ปลูกถั่วดินไว้ นะครับ ปลูกถั่วดิน นะ ปลูกถั่วดิน ต้นต้นไม้โตๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือต้น ต้นอ่าต้นยางนานะครับติดกับต้น อินทผลัมนะเมื่อก่อนยางนาเราปลูกไว้หลายต้น แต่ว่า มันก็ตายไปหมด <laughs> มันก็ตายไปหมดพอถึงหน้าแล้งไฟมันไหม้บ้าง เพื่อนเผาซะบ้างอะไรบ้างก็ตาย นะครับ อ่าให้ดู ให้ดูอ่า อ่า ให้ดู ถั่วดินนะครับแปลงถั่วดิน อ่าเห็นไหมว่าแปลงถั่วดินเนี่ย คนงานเขาก็จะเก็บ เขาก็จะเก็บหญ้า หญ้าระหว่างแปลงเนี่ยหญ้าระหว่างแปลงเนี่ย เอาเอาไปให้วัวนะครับ เอาไปให้วัว ต้นนี้ก็ยังไม่รู้เพศนะครับยังไม่รู้เพศ นะครับยังไม่รู้เพศ เนี่ย แปลงถั่วดินมันก็ มันก็พอพอมันออกมรรคออกผลแล้ว มันก็ออกกำลังออกนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมี มันมีดอกแล้วดอกนี่จะผสมแล้วพอถึงเวลามันก็จะเอา มันก็จะไป เอามาผสมกันแล้วมันก็ จะเอาไป อ่า เอาต้นไปเอาต้นเอาต้นไปให้วัวนะครับวัวก็ก็ชอบนะครับเพราะว่าเป็น อาหารต้น พืชเป็นต้นหญ้าหรือเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์เพราะมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ มีโปรตีนค่อนข้างสูงในถั่วดินเนี่ยหรือถั่วลิสงเนี่ย นะครับ ต้นไม้ไอ้ต้นอินทผลัมต้นนี้ก็เป็นต้นตัวผู้นะครับต้นตัวผู้ อ่านี่เห็นไหม มันออกดอกแล้วออกดอกแล้วต้นตัวผู้เนี่ยออกดอกแล้วนะ ออกดอกแล้วเห็นไหมเนี่ย นะครับออกดอกแล้ว นะครับ เนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ออกดอกแล้ว มันออกกี่ดอกก็ไม่รู้ อ่าออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้ว แต่ปีนี้ คนงานเขาบอกคุณตา ว่ามันออกดอกแล้วคุณตา ตาก็เลยเออมันออกดอกแล้วก็ดีแล้ว นะครับมันออกดอกแล้วก็ดีแล้วต้นนี้ก็ต้น อาตัวผู้เหมือนกันออกดอกหรือยังล่ะ พอออกดอกต้องต้องออกก่อนออกก่อนตัวเมียเพราะว่าจะเก็บเกสร ไว้ผสม ผสมเวลาตัวเมีย ตัวเมียออก ออกดอกมาเนี่ยเราก็เก็บ ไอ้ต้นนี้ไปไว้ผสมเอาดอกไปไว้ผสมเกสร นะครับไว้ผสมเกสร นะครับ ตาก็พาดูไป นะครับพาดูพาดูสวน อ่า น้องอินนะครับ อันนี้อ่า พันเนี่ยพันพันดีนะเนี่ยพันดี โอ้ไม่ ออกดอกไม่ไม่ไม่มากออกดอกไม่มาก นะครับออกดอกไม่มาก ออกดอกไม่มากไม่รู้ปีนี้จะดอกจะพอไหม นะครับดอกจะพอไหม อันนี้ต้นตัวเมียยังไม่มีดอก นะครับต้นตัวเมีย อ่าคุณตาพาไปดู พามาดูอ่า พามาดูไอ้ ไอ้ อินทผลัมนะครับพามาดูอินทผลัมต้นเหล่านี้ถ้าไม่ได้ดูให้ดีนะคุณตาไม่ได้ดูแลนะครับให้ให้คนงานเขาดูแลยกให้เขาไปเลย นะครับ โอเคนะครับโอเค โอเคครับ อ่าอันนี้เขาก็ เก็บเก็บหญ้าในเก็บหญ้าเก็บ ในสวนนี่แหละเอาไปเลี้ยงวัว นะครับเก็บในสวนนี่แหละไปเลี้ยงวัว นะครับไปเลี้ยงวัว เห็นไหมต้นเนี่ย ต้นเนี้ย เขาเอาไปโอ้มันมี มันมีมรรคมีผลแล้วนี่มันมีมรรคมีผลแล้วเห็นไหมเนี่ย นะครับมีมรรคมีผลแล้ว